แต่ยังไม่แห้งดีค่ะ
นี่ครับโอ้ควันขโมงเลย อันนี้อันนี้ไส้อะไรมั้งเนี่ย
อันนี้มีมะพร้าวเผือกแล้วก็ฟักทองค่ะ
มะพร้าวเผือกฟักทองสามอย่างเลย
ค่ะ
ขายยังไงครับคู่เท่าไหร่
อ่า เป็นเกาะไส้รวมค่ะ
เป็นกล่องไส้รวมเลย
ค่ะ ไส้รวมกล่องละสามสิบค่ะมะพร้าวล้วนสี่สิบค่ะ
สามสิบบาทสี่สิบบาทเท่านั้น
ค่ะ
นี่ ตอนนี้ลูกค้ารออยู่นะครับ โอ้โหผมว่าเจ๊แขกนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
กลายเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่ฮะแต่ทำแบบสีสันคล้ายๆกันเลยเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าไส้ล้นไส้ทะลักเลยเนาะ
ค่ะ ขนมครกไส้ทะลักเมืองสามอ่าวค่ะ
อ๋อขนมครกไส้ทะลักเมืองสามอ่าว
อันนี้อันนี้ของสามอ้าวเลยครับ
สามอ่าวคือจังหวัดประจวบนี่เองเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ข้างหลังเป็นทะเล
ไปไม่ถึงของผม
ถ้าว่ายน้ำข้ามไปอาจจะถึงนะนครปฐมนะ นี่ครับก็ตั้งอยู่บริเวณถนนคนเดินประจวบนะฮะโอ้นี่ครับขนมครกไส้ทะลักเมืองสามอ่าวนะครับ รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะว้าวนี่นี่นี่
ได้ครับมะพร้าวโพดครับพี่มะพร้าวข้าวโพดได้แล้วครับถ่ายตามคิวไปก่อน
มีมีกี่คู่ครับ
ห้าคู่ครับ
อ่าหนึ่งกล่องมีห้าคู่ค่ะ ถ้าเป็นไส้
ห้าห้าคู่
ค่ะ ไส้รวมก็จะได้อ่า
ทุกไส้
ทุกไส้ค่ะ
อือฮึ
ไส้ละคู่
อ๋อไส้ละคู่
แต่ถ้ามะพร้าวจะเป็นมะพร้าวเดียวสี่สิบบาท
อ๋อ
แต่ถ้าไส้รวมได้ทุกคู่ห้าสิบสามสิบบาท
ครับ อืม อันนี้ปกติมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเราเร่งมันปกติก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ตรงเนี้ยครับต้องรอ
ไม่ไม่ต้องให้กรอบใช่ไหม
ครับต้องรอ
ไม่ใช่ประเภทกรอบใช่ไหมบางทีขนมครกมันจะออกกรอบๆอ่า
อ๋อแบบยกถาดใช่ไหมคะของเราของเราไม่ได้แบบยกถาดใช่ค่ะของเราเป็นไส้ทะลักค่ะ
อ๋อไม่ใช่แบบนั้นเนาะ ไส้ทะลักแบบนิ่ม
กะทิ ใช่ค่ะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
เนื้อนิ่มนะ อ๋อนี่นี่นี่กรอบนอกนุ่มใน
ขอบคุณนะครับ
เลยเลยอันนั้นเสร็จแล้ว
ครับหนึ่งกล่อง
ค่ะ
อันนี้คือสามสิบ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
ครับพี่
อันนี้เขาจะสั่งเป็นข้าวโพดมะพร้าว
อ่า
เขาจะเลือกแค่สองไส้
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีทั้งหมดห้าไส้นะร้านนี้
ค่ะห้าไส้ค่ะมีเผือกมันม่วงมะพร้าวข้าวโพดฟักทองค่ะ
ครับ
มะพร้าวไส้รวม รวมรวม
นี่ก็เสร็จแล้วสามสิบบาท
ค่ะอันนี้เสร็จแล้วสามสิบบาทค่ะ
อ๋อสามสิบบาท ขายมานานยังครับเนี่ย
ได้จะได้เดือนได้เดือนหนึ่งครับ
โอ้ก็คุณก็บอกสิบสองปีนี่ <laughs> เพิ่งทำใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เพิ่งทำนะฮะ เกือบเดือนแล้วแต่ได้ดูดูท่าทางเข้าท่าอยู่นะนี่นะ
ค่ะวันธรรมดาเราจะขายอยู่ชายทะเลทุกวันค่ะ
เออ อ๋อขายชาทะเล
ใช่ค่ะ
อ่าวประจวบนี่เองสามอ่าว
ใช่ค่ะ
อืม
เอาเป็นแบบนี้ได้ไหมพี่เมื่อกี้พี่ไปกินไส้อะไรนะ
เขาเอาฟักทองมันม่วงเผือก
เปลือกมันม่วงฟักทองตอนนั้นมันมีแต่มันมันอ๋อมีแต่เปลือกมะพร้าวแล้วก็มันม่วงนู่นได้นะ
มัน
ได้ได้
นี่ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะได้ค่ะ
อร่อยบอกต่อเลยนะครับอันนู้นอันนู้นมีมันม่วงไหมนะ
อ้าว ต่อไปเป็นขั้นตอนหยอดข้าวต้มนะครับ
ค่ะ
มีกี่หลุมเนี่ย เคยนับเปล่า
ยี่สิบแปด
อ่ายี่ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่แปดหลุม
ค่ะ
โอ้ แบบนี้เลย ยี่สิบแปดหลุม
ค่ะ
สั่งไว้ก่อนนะครับ เอาไส้อะไรดีครับมะพร้าวล้วน
อ๋อ
มะพร้าวข้าวโพด
สองกล่องครึ่ง
กี่กล่องครับ
สองกล่องกับสี่คู่ค่ะ
สองกล่องกับสี่คู่
ค่ะ
อันนี้คือหัวกะทิเหรอ
ใช่ค่ะ ใช้หัวกะทิค่ะ
อ๋อ
ชื่ออะไรครับ
จังหวัด จังหวัดเอ่อประจวบนี้มะพร้าวเยอะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเมืองเมืองมะพร้าวอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงเลย
มันแน่นอน อ่าปิดเลยครับปิดเลย
กล่องที่สามเนี่ยเดี๋ยวได้ชิมนะครับ
นี่โอ้
อืมฉ่ำๆกันเลยค่ะ
อันนี้ถ้าถ้าสมมติหมอหมดนี่เท่าไหร่อะ
อ่าร้อยยี่ร้อยยี่สิบค่ะ
ถาดนู้นนะป๋า
ร้อยยี่สิบกระทะใหญ่
ก็รอถาดนู้นสองถาดเลยเต็มแล้ว
ๆนี่นะ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบบาท
แน่น ๆ เลยค่ะ
สามไส้มีไส้เผือกไส้มัน
ประมาณสักสิบกว่านาทีครับป๋า
ไส้
ป๋าสั่งไว้ก่อนได้แล้วก็เดินมาเอา
ข้าวโพด นี่นี่ดูลูกค้าซะก่อน ลูกค้ารอคิวกันเพียบเลยฮะ อันนู้นจะเป็น
เดี๋ยวเราได้ชิมนี้นะครับ
มะพร้าว
มะพร้าวฟักทองเผือกค่ะ
ฟักทองเผือกอ่า
หนิงก่อนหนิงก่อน
เป๊ะเลยนะ คือจังหวะทำตรงนี้เสร็จ พอย้ายไปทางนู้นก็สุกพอดีอะไรเงี้ยมันจะมีมันจะมีเอ่อขั้นตอนของเขาอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ เวลามันจะพอดีกัน
เวลามันจะพอดี balance นี่ครับ
นู่นอะไรก็ได้แมวฟักทองใช่ไหม
อันนี้จะจะต่างจากไอ้ไอ้สูตรที่ว่ากรอบที่ว่าแบบแบบแบบกรอบเนาะเอออันนี้จะออกนุ่มนุ่มแป้งนุ่ม
ค่ะ
คล้ายๆแป้งของเจ๊แขกนั่นแหละ
ได้มาพร้าวเปล่า
เจ๊แขกทำแนวนี้นะครับ ที่นี่ไม่แหกปากใช่ไหมแม่ค้าแหกอะไรไม่รู้เอ้ย <laughs> นี่ครับ คู่แข่งคู่แข่งเอ่อเจ๊แขกเลยนะเนี่ย โอ้โห ประชันกันได้เลยเนี่ย
มีมีคนนู้นคนเดียวไม่เอาฟักทอง
เดือดปุ๊บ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 เลยเดือดเลยเนาะอันนี้เขาไม่ได้นึ่งไว้ก่อนมันมาสุกตรงนี้นะ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ เราเราใช้ของสดค่ะ
อ่า อ่ามันสด บางคนนึกว่าแบบนึ่งมาแล้วแล้วก็มามาใส่หน้าไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ค่ะเรามาใช้ของสดข้างหน้าเลยค่ะ
มาสุก อ่ามามาสุกระอุตรงนี้เลย
ค่ะ
เออก็นี่เป็นขนมไทยๆแต่โบราณมันเนาะ
รับไหมครับ
ใช่ค่ะ
สั่งไว้ก่อนนะครับก็เดินมา
ขนมครกนะฮะขนมครกนี่ไม่ใช่มีแค่แบบสองแบบนะมีหลายหลากหลายมากนะไหนจะประยุกต์มาหน้าโน้นหน้านี้อะไรเงี้ยครับจากขนมครกจริง ๆ ก็สมัยก่อนก็เป็นกะทิธรรมดาเนาะนี่ได้แล้วแบบนี้ เออ แป้งมันน่ากินนะ
อ่าคนแรก
ค่ะ
แป้งน่ากินมากเลยโอ้โหผมยืนถ่ายนี่หอมมากเลย
นี่ก่อนนี่ก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
หอมแบบหอมกลิ่นกะทิอะ
เพราะกะทิเราใช้กะทิสดค่ะไม่มีผสมค่ะ
อ่ากะทิแท้ไง ประจวบนี่มันเมืองมะพร้าวอยู่แล้ว
คนนี้นะ ได้แล้ว แล้วก็พี่นู่นแล้วก็นู่นนะ
อ่าข้างหน้าอย่าอย่าแย่งกันนะอย่าตีกันนะครับ อ่าค่อยๆได้ทุกคนได้ทุกคนนะไม่ต้องทะเลาะกันนะพ่อค้าเคลียร์ให้ดีนะพ่อค้า
ครับหนึ่งไปแล้ว พี่นี้
อ๋อมีบัตรคิวด้วยโน่แม่ไม่ธรรมดาต้องโอ้โหร้านนี้ไม่
ต้องจดค่ะงั้นพ่อค้าลืม
แหม่ เอออ๋อที่โจทย์นี่คือกลัวลืมใช่ไหมโอ้โถ
นี่ต่อใช่ป่ะ ได้เลย
เหมือนพี่ที่ว่าเขา
นู่นไม่ใส่ฟักทองอะไรก็ได้ แต่ไม่ใส่ฟักทอง
แม่สามอ่าวนะครับ
อันนี้ใส่ใส่ ให้คนนี้ก่อน
ขนมครกสามอ่าวนะครับ
ค่ะ
ขายทุกวันนะ
ขายทุกวันค่ะ วันธรรมดาเราจะขายอยู่ชายทะเลค่ะ
ชายทะเลสามอ่าว
ค่ะฝั่งฝั่งโต๊ะนวด
อ๋อ ฝั่งตัวนวดด้านนู้น
ค่ะ
แต่ถ้าถนนคนเดินก็ขยับมาทางนี้หน่อย
ใช่ค่ะ
นี่จ้า อร่อยแน่นอน
ค่ะไม่มีเลย
อยู่เยอะ
ตัดน้ำท่วมหยุดมาหลายวันเลยเนี่ย
อืม นี่คู่นึงนี่เอาเข้าปากพอดีเลยนะ เนี่ย
ได้ครับร้านนี้ของใครอ่ะ
พอดีค่ะ พอดี
นี่ใส่
อืมพอดีคำเลยเนาะ
คำค่ะ ค่ะ
เออ นี่
สั่งไว้สั่งไปยังครับ สั่งไปเลยครับพี่
ลูกค้ารอมารอกันเต็มเลยนะฮะ
ไม่ยาวเท่าไหร่หรอกครับดู
ได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคนไหมคะเร็วๆหน่อยไหมคะ
พี่จดนี่เลยครับ จดแล้วครบแล้วนี่เดี๋ยวพี่
นี่
ตาม
นี่ขนาดฝึกหัดนะ
จดไปเลยนะพี่ เอา
ใกล้ใกล้จะเข้าที่เข้าทางแล้ว
ไส้รวมก็ได้พี่ แล้วแยกไส้ได้ครับมะพร้าวล้วนสี่สิบครับเนี่ยได้แล้วนี่
ของตัวเอง
ได้แล้วอีกสองเดี๋ยวตักขึ้นให้แล้ว
เขาไม่เอาอะไรนะ
ไม่เอาฟักทอง
ไม่เอาฟักทอง
เดี๋ยวมันม่วงกับข้าวโพดไปนะได้แล้วครับ
นี่เดี๋ยวมาดูโรยหน้า อ่า ก่อนอื่นเลยหน้า
ค่ะโรยหน้าเราจะโรยหน้าแน่นๆกันไปเลยค่ะ
ได้ได้
เผือก
เผือกค่ะ
ข้าวโพดมะพร้าวข้าวโพด
ใครอยากใครอยากติดฟันก็กินเผือก
ใช่ค่ะ
<laughs> ใครอยากกินติดกินฟัน กินมันติด
กินมันติดเหงือกกิน
กินมันติดเหมือก
กินเผือกติดฟันค่ะ
กินเผือกติดฟันเออ <laughs> แต่พูดเร็วๆหน่อยดิ
ใส่ชื่อยัง เราไม่ต้องใส่ชื่อกันนะลูก
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสะดุดนะแผ่นสะดุดนะ กินมันติดเผือกกินเหงือกติดฟันกินมันติดเผือก
มันม่วงกับเพื่อนอย่างเดียวนะข้าวโพดไม่เอานะ
โอ้ นี่ อันนี้คือมันม่วง
มันม่วงค่ะ
อันนี้คือเผือก
ใช่ค่ะ
ใครชอบเผือกมากิน
นี่ก็สั่งแล้วนะมันม่วงเผือกคู่นี้
มันม่วงเผือก
ของของของนี้ของนี้ทางมันม่วงเผือก
อันนี้ได้แค่สองสีนะ
ใช่ค่ะ เราก็จะใส่ค้าๆกันนะคะเพื่อแบบ
อ
บางทีลูกืค้ารอนานอะไรเงี้ยค่ะ
ม อ๋อต้องโรยโรยข้างบนด้วยโอ้
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่ยังขาดมะพร้าวเนี่ยว่ะ
ให้มันมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รูปหล่อต้องรอเตานี้นะมะพร้าวรอตอนนี้นะ
อ๋อ ให้มันมันด้วย
เพราะเตานู้นไม่มีมะพร้าวเลย
โอ้
เดี๋ยวรอตอนนี้
อ่าไส้รวมสามสิบค่ะมะพร้าวล้วนสี่สิบค่ะ
อืม น่ากินมากเลยครับ ร้านขนมครกสามอ่าวนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ ถนนคนเดินประจวบ แล้วก็วันธรรมดาก็มาหาได้แถวๆโซนนวดนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ